เขตถิ่นดินดี มากมีนกกระยางขาว คำขวัญน้ำขุ่นบ้านเฮา ชนเผ่าสามภาษา ข้าวโพดมากมี ทุเรียนดีต่างๆนานา อัญมณีล้ำค่า งามตาน้ำตกตาไทย กุมภาคลาใด กราบไหว้ บูชา ทุกคนเคารพศรัทธา สานประเพณีทั้งสี่ตำบล ห้าสิบห้าหมู่บ้าน นำของดีในชุมชน ร่วมขบวนไม่ยน ในงานศาลหลักเมือง
ขอสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นและผู้ที่ตามเพจฮักน้ำขุ่นทุกคนนะครับ ในเสาร์ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มื้อนี้หอกระจายข่าวออนไลน์อำเภอน้ำขุ่นนะครับดำเนินรายการโดย ผมนะครับน้องบีฮักน้ำขุ่นนะครับ ก็มีเรื่องราวที่จะมานำเสนอต่อพี่ต่อน้องชาวอำเภอน้ำขุ่นได้รับทราบและเป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกันทั้งเบิดห้าเรื่องหกเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับ ในมื้อนี้นะครับ วัน จันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขี้เหล็กหรือรพสตขี้เหล็กนะครับ มีการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง เข็มที่สาม นะครับ ในพื้นที่รับผิดชอบรพสตขี้เหล็กนะครับ และผู้ที่มีความประสงค์นะครับ อยากจะรับบริการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับเข็มที่หนึ่งนะครับ คนที่ยังบ่ได้เคยฉีดวัคซีนเลยสักเข็มนะครับ ก็ขอให้มาติดต่อรับบริการฉีดนะครับ อยู่ที่รพสตขี้เหล็กหรืออนามัยใกล้บ้าน นะครับ เข็มที่สองนะครับ คนที่ฉีด คนที่มีนัดนะครับ ให้ไปตามนัดนะครับ หรือว่าคนที่มีนัดแล้วบ่ได้ไปตามนัดก็ขอให้ไปรับบริการย้อนหลังนะครับพี่น้อง และเข็มที่สามนะครับ ฉีดเข็มที่สองมาแล้วอย่างน้อยสามเดือนนะครับ ก็ขอให้ไปติดต่อรับบริการได้อยู่ที่รพสตขี้เหล็กในมื้อนี้นะครับ และรพสตใกล้บ้านนะครับ หากมีการฉีดวัคซีน นะครับ จั่งใดก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอน้ำขุ่นทุกท่านนะครับ ได้ไปสร้างภูมิคุ้มกัน อ่านำกันนะครับ อย่างต่ำนะครับ เมื่อเราฉีดไปมันก็ลดความรุนแรงของโรคได้นะครับ ลดอัตราการ เชื้อที่จะลงปอดได้ไปเยอะเลยนะครับ อย่างไรก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นนะครับ สำหรับเรื่องที่สองนะครับ เจอจ่ายแจกจบนะครับ คือแนวทางในการ รักษาโรคโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับประชาชน ทั่วไปนะครับ เจอนะครับตรวจ เอ ที เค นะครับ ผลเป็นบวกนะครับ ให้ติดต่ออสมนะครับ รพสต หรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ ให้กักตัวนะครับ ลงทะเบียนรักษาทันทีนะครับ ตามระบบ ยู Home นะครับ ใน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏ นะครับ จ่ายเจ้าหน้าที่จะจ่ายยาทันทีนะครับ เป็นฟ้าทะลายโจร เป็นกระชายขาวนะครับ ถ้าบ่ได้รับยาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ให้แจ้งอสมนะครับ รพ รพสต หรืออนามัยนะครับ และรพและโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ แจกนะครับ ผู้ป่วยทุกคนจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขดูแล และติดตามอาการนะครับ ถ้าบ่ได้รับการรักษาติดตามภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ให้แจ้งอสม ให้แจ้งอนามัย ให้แจ้งโรงพยาบาลใกล้บ้าน เช่นกันกับการจ่ายนะครับ จบนะครับ จบกระบวนการรักษาหากป่วยเมื่อกักตัวรักษาครบ สิบ มื้อ บ่ต้องตรวจ เอ ที เค ซ้ำนะครับ หากอาการเปลี่ยนแปลงหอบเหนื่อยนะครับ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ เพื่อส่งเข้าโรงพยาบาลนะครับ อำเภอน้ำขุ่นนะครับ เราก็ได้มีทั้งเบิดหกรพสตหรือหกอนามัยนะครับ ในการดูแลพี่น้องนะครับ และมีเบอร์ติดต่อหาพี่น้องนะครับ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือมีข้อสงสัยประการใดนะครับ ก็ขอให้ติดต่อสอบถามไปยังเบอร์ด้านบนนี้นะครับ โรงพยาบาลน้ำขุ่นนะครับ ให้ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง นะครับ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอน้ำขุ่นให้ติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สาม ห้า สี่ หนึ่ง ห้า นะครับ และหกรพสตนะครับ ก็ได้แก่รพสตน้ำขุ่นนะครับ ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สอง แปด สาม สาม เจ็ด สาม นะครับ รพสตโคกสะอาดให้ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ หก หนึ่ง ห้า นะครับ รพสตโนนยางนะครับ ให้ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด แปด สาม แปด สอง สาม นะครับ รพสตวังเสือนะครับ ให้ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า นะครับ รพสตขี้เหล็กนะครับ ให้ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง นะครับ รพสตดอนโหมดนะครับ ให้ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับ เป็นการรักษาแบบผู้ป่วยนอกนะครับ เจอ จ่าย แจก จบนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในกระบวนการของทางโรงพยาบาลน้ำขุ่น อยู่ในกระบวนการของทางสาธารณสุขอำเภอน้ำขุ่นนะครับ จั่งใดก็ขอความร่วมมือพี่น้องนะครับ ได้ซอยกันนะครับ หากผลตรวจ เอ ที เค ไปบวกนะครับ จะเข้าสู่ การระบบการรักษาจั่งใดก็ตามรายละเอียดนะครับ และรูปภาพข้างต้นนะครับ เรื่องที่สามนะครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ มื้อวานนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ยอดผู้ติดเชื้อใหม่ก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะสูง แตะอยู่ที่ สองพัน นะครับ เรามีการแตะอยู่ที่ สองพัน มาหลายมื้อแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ ติดเชื้อใหม่ทั้งเบิด สองพันสามร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยการ ติดเชื้อในพื้นที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ราย และกลับมาจากต่างจังหวัด หกสิบห้า ราย นะครับ และ การติดเชื้อของอำเภอน้ำขุ่นของเราครับ เมื่อวานนี้ยอดการติดเชื้อของอำเภอน้ำขุ่นนะครับ ติดเชื้อในพื้นที่ สามสิบห้า ราย ติดเชื้อทั้งเบิดนะครับ ต้องขออภัยครับ ติดเชื้อทั้งเบิด สามสิบห้า ราย ติดเชื้อในพื้นที่ สามสิบ ราย และติดมาจากที่อื่น ห้า ราย นะครับ ก็ถือว่ายอดการติดเชื้อของอำเภอน้ำขุ่นก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับ จั่งใดก็ ขอความร่วมมือพี่น้องบ้านเฮานะครับได้ซอยกันนะครับ เวลาออกจากบ้านให้สวมหน้ากากอนามัยนะครับ เว้นระยะห่างไปใช้สถานที่สาธารณะหรือสถานที่ต่างๆ ก็ให้วัดไข้วัดอุณหภูมินะครับ ใส่เจลล้างมือบ่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อบางเทื่อเราไปสัมผัสนั่นสัมผัสนี่นะครับ จั่งใดก็ขอความร่วมมือพี่น้องนะครับ อำเภอน้ำขุ่นเป็นอำเภอน้อยๆครับ แต่ยอดการติดเชื้อของเรานะครับ อยู่ที่หลักสิบนะครับ อยู่ที่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บางมื้อก็ขึ้นไปถึงเจ็ดสิบเลยทีเดียวนะครับ จั่งใดก็ขอความร่วมมือพี่น้องนะครับ ได้ซอยกัน นะครับ ก็หวังว่า สักมื้อหนึ่งนะครับ จะเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ พี่น้องก็จะได้แบบไปโรงพยาบาล สวัสดีค่ะคุณหมอนะครับ อ่า เป็นโควิดมานะครับ โดยที่แบบว่าเว้าแบบบ่ต้องอาย นะครับ ให้เป็นคล้ายๆโรคไข้หวัดนะครับ ไปหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป นะครับ บ่แม่นว่า ต้องมาบางครั้งต้องมากักตัวนะครับห้ามื้อสิบมื้อนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เมื่อยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับทุกพื้นที่เฮ็ดงานกันเมื่อยนะครับต้องไปส่งยาผู้ป่วยนะครับบางเทื่อสี่ทุ่มห้าทุ่มกว่าสิกลับฮอดบ้านได้นอนบางเทื่อเที่ยงคืนก็มีเช้ามาแปดโมงก็ต้องมาเฮ็ดงานนะครับช่วงนี้นะครับก็ต้องส่งกำลังใจไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายมีส่วนเกี่ยวข้องและมีส่วนในการขับเคลื่อนนะครับมีส่วนในการดูแลพี่ดูแลน้องนะครับและก็ต้องส่งกำลังใจให้กับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกคนนะครับอย่าเครียดอย่ากดดันเจ้าของอย่าเกร็งนะครับจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าคนทุกคนนะครับบ่มีไผอยากติดดอกครับแต่เมื่อมันติดเราก็ต้องเข้าสู่ระบบการรักษานะครับเพราะว่าเรามีต้องใช้คำว่าเรามีหมอที่ดีครับเรามีหมอที่ดีเรามีหมอที่เก่งนะครับจั่งใดก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับสำหรับเรื่องต่อมานะครับก็เป็นอีกเรื่องที่บีเองก็ยังน่าเป็นห่วงก็พอได้ติดตามทางโลกโซเชียลบ้างนะครับปัจจุบันนะครับแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ นะครับหรือพวกมิจฉาชีพต่างๆนะครับมาในหลายรูปแบบซะเหลือเกินนะครับในปัจจุบันนะครับมีการหลอกให้พี่น้องโอนเงินให้กดเข้าไปในข้อความแล้วพี่น้องเสียเงินในรูปแบบต่างๆต้องยอมรับว่ามีหลายอีหลีนะครับอยากจะขอความร่วมมือพี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นทุกท่านนะครับหนึ่งนะครับอย่าเป็นสายเปย์สายเปย์จั่งใดครับบ่แม่นเปย์ผูกอูนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าไผบอกให้โอนเงินให้ก็ให้ตรวจสอบก่อนว่าเราได้สั่งหยังได้บ่เราได้อ่าเฮ็ดธุรกรรมอิหยังต่างต่างไว้บ่ถ้าบ่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่าโอนนะครับบางเทื่อมีข้อความคุณได้รับทองคุณได้รับนั่นคุณได้รับนี่บ่ว่าแต่ข้อความครับโทรมาบีก็โดนครับตัดสายถิ้มเลยครับมันมันจะมีประมาณเดือนหนึ่งมันจะโทรมาครั้งหนึ่งแต่บีตัดสายถิ้มเป็นหยังคือตัดสายถิ้มเพราะว่าเราบ่ได้สั่งเราบ่ได้ยุ่งเกี่ยวหยังกับมันเลยนะครับบางเทื่อพี่น้องเรานะครับก็บ่รู้นะครับรู้รู้รู้บ่ถึงนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยตรวจสอบหาหาความจริงกันปานใดครับเว้าตรงตรงแล้วบางเทื่อเห็นอิหยังก็แชร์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 โดยที่บ่ได้ตรวจสอบว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมเป็นข้อมูลจริงหรือข้อมูลปลอมบางครั้งเป็นข้อมูลตั้งแต่สองพันสิบเก้าแล้วเขาเอามาลงก็มีนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับที่อยากจะนำเสนอต่อพี่ต่อน้องนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับหรือว่าหลายๆคนนะครับนี่คือนางสาวทักษพรศักดิ์สยามกุลหรือบัณฑิตน้ำหวานนะครับ คว้าใบปริญญานะครับพร้อมเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับในอายุสิบเก้าปีนะครับโดยเรียนคณะรัฐศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับเป็นหยังมีคือเอามานำเสนอต่อพี่น้องได้รับทราบแล้วก็เป็นแนวทางร่วมกันนะครับเนื่องจากว่านะครับการเรียน Pre-Degree มันคือการสะสมหน่วยกิตนะครับคือเรียนอ่าถ้าเป็นเอาแบบอายุพอประมาณหรือว่าอายุที่เหมาะสมคือเรียนจบม.สาม ขึ้นม.สี่ เรียนม.ปลายควบคู่ไปกับการเรียน Pre-Degree คือการสะสมหน่วยกิตเมื่อจบม.หก ปุ๊บก็เรียนต่ออีกแค่ปีเดียวก็สามารถที่จะรับใบปริญญาหรือได้รับปริญญาตรีเพื่อเป็นใบเบิกทางในการเฮ็ดงานของเรานะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับต้องเกิดจากวินัยเราต้องแบ่งเวลาแบ่งเวลาให้มันได้แต่ทุกอย่างบ่ยากเกินความสามารถของทุกคนบ่ยากเกินความสามารถบีหรือบ่ยากเกินความสามารถไผนะครับก็อยากจะให้น้องๆนะครับหรือคณะครูนะครับได้เอาไปเป็นแนวทางให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่านนำนะครับจั่งใดก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับ Pre-Degree อาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้ในหลายส่วนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังในทุกช่องทางนะครับให้พี่น้องดูแลสุขภาพมีความสุขนะครับหากในการนำเสนอนะครับข่าวสารนะครับทางหอกระจายข่าวออนไลน์มื้อนี้มีอิหยังผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้นำนะครับแล้วพ้อกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิถีชีวิตวัฒนธรรมหรือแม้แต่อาหารของแต่ละท้องถิ่นอาจจะคล้ายคลึงกันครับ
ค่ะ แหมแต่ก็มีบางสิ่งในบางพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันนะคะ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสอัตลักษณ์ที่มีมนต์เสน่ห์ของชุมชนโอท็อปนวัดวิถีจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ อำเภออะไรคะ
อำเภอน้ำขุ่น
โอ้โห น่าสนใจมากนะคะ แต่ว่าถ้าจะมีเรื่องราวอะไรนั้นนะคะ ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ปู่ตาแหกเอ้ย มื้อนี้แม่นมื้อสันวันดี ที่อยู่ตาม
วิถีชีวิตชาวอีสานแต่โบราณ สิ่งที่อยู่คู่ชาวนา คงหนีไม่พ้นควายและคันไถ ซึ่งชาวบ้านสว่างอารมณ์ เป็นหนึ่งชุมชนอำเภอน้ำขุ่น ที่ยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญาวิถีชีวิตที่หาชมได้ยากนี้ไว้
บ้านสว่างอารมณ์มีอัตลักษณ์ที่เด่นคือมีการพื้นที่เลี้ยงควายมีควายในชุมชนหลายขี่ควายให้ไปหน้าอยู่ครับ
การเลี้ยงควายเฮาแต่เก่าแต่ก่อนมาคือควายนี่จะ บ่มีเสียงเฮาจะเฮ็ดบักกะโลงขึ้นแขนข้อควายนะคะจะรู้ว่าควายอยู่จุดใดของจุดใดของการที่ไปนำเสียงของบักกะโลงค่ะ
เรามาต่อที่เรื่องราวของชาวบ้านไพบูลย์มีภูมิปัญญาทำผ้า ซึ่งมีทั้งการทำผ้าไหม และมีลายผ้าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง นอกจากนี้ยังมีวัฒนธรรมด้านภาษาเป็นอัตลักษณ์ของตนที่มีเสน่ห์
ลายนักเรียนตัวนี้จะเป็นลายที่ชุมชนแห่งนี้ทำเองนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของชุมชนที่ทำได้ ไม่เหมือนที่อื่นครับที่ที่ที่อื่นจะไม่มีเลยลายแบบนี้นะครับ ภาษาท้องถิ่นนะครับก็จะมีครูสอนภาษาให้กับเยาวชนรุ่นหลังๆนะไม่ให้ลืมภาษาที่มาจากกำเนิดของพวกเราเองนะครับ อนุรักษ์ไว้ครับผม
บ้านโนนยาง เป็นหมู่บ้านแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แต่ในด้านภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่นี่ก็เด่นไม่แพ้กัน และที่สำคัญที่นี่เป็นแหล่งอัญมณีของอำเภอน้ำขุ่นด้วยนะครับ
พี่น้องก็ส่วนใหญ่ก็จะทำการเกษตรนี่แหละครับ เวลาว่างเราก็จะมารวมกลุ่มกันในการทำกลุ่มจักสานนะครับทำสบู่นะครับก็จะมีอาหารที่หลากหลาย
สินค้าเด่นของชุมชนเขาสามโนน จะมีด้วยกันหลากหลายนะคะ จะมีเด่นๆก็คือพลอยโบราณที่ร่อนพลอยของเราจะเป็นลำซอมอยู่ข้างบนเขา
ในส่วนของอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของแต่ละหมู่บ้านนะคะ บ้านโนนยางเนี่ยก็จะได้เสน่ห์ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ชอบท้าทาย ในส่วนของไพบูลย์ก็เขาเป็นเผ่าขแมที่น่ารักสำคัญที่สุดคือความสมัครสมานสามัคคี หมู่บ้านสว่างอารมณ์ ซึ่งเป็นวิถีของคนวิถีของควาย ก็จะมีมนต์เสน่ห์ของมันที่เป็นบรรยากาศของชาวนาแบบพื้นๆอำเภอน้ำขุ่นเป็นอำเภอที่มีมนต์เสน่ห์นะคะ ที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัส ก็อยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนได้มาเที่ยวบ้านเรานะคะอำเภอน้ำขุ่นฝากไว้ในใจทุกท่านด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ กับการสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งอัตลักษณ์ของชุมชนโอท็อปนวัดวิถี
แหมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้สัมผัสถึงตัวตนของพวกเขามากขึ้นนะคะ
ถ้ามีโอกาสในอนาคตนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านไปสัมผัสมนต์เสน่ห์กับชุมชนโอท็อปเหล่านี้นะครับ
ค่ะ และครั้งหน้าพบกันใหม่นะคะ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยค่ะ
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ร่วมขบวนไม่ยน ในงานศาลหลักเมือง เรือเรื่อง ของดีมีมากมายเช่นการทอผ้าไหม ลวดลายผ้าไหมกาบบัว มีหมอนฟักทองข้าวซ้อมมือเรื่องรือไปทั่ว เสริมสร้างอาชีพติดตัว ไปทั่วทุกตำบล